ให้ดูนี้ก่อน โอเคนะครับ ก็จะมีอุซบนะครับ1นะครับโซโล2นะครับ
実在する。
ある海賊について話。
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นงานนะครับผมพวงกุญแจวันพีซนะครับผม นะครับ อันนี้เป็นงานมือหนึ่งนะครับ ทั้งหมด มี9ซองนะครับนี่นะครับ9ซองนะครับ ก็นะครับ มีตัวไหนบ้างนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ให้ดูนี้ก่อน โอเคนะครับ ก็จะมีอุซบนะครับ1นะครับโซโล2นะครับ บรูค3นะครับ ช็อปเปอร์4นะครับช็อปเปอร์4นะครับ โรบิน5นะครับ ซันจิ6นะครับ แล้วก็แฟรงกี้7นะครับ ลูฟี่8นะครับแล้วก็ลูฟี่9นะครับ นะครับ ก็ ทั้งหมดมี9ตัวนะครับ นี่นะครับ